สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ บนท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกตอนนี้เนี่ยเอ่อบรรยากาศมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ มันมีความตึงเครียดมากๆ โดยเฉพาะการเผชิญหน้าระหว่างเครื่องบินรบของจีนกับญี่ปุ่น ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนบอกตรงกันเลยว่า นี่คือสัญญาณอันตรายที่สุดบนท้องฟ้าเอเชียในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การบินลาดตระเวนแล้วเจอกันธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเลย นั่นก็คือตอนที่เครื่องบินขับไล่ เจ สิบห้า ของจีนทำการล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงใส่เครื่อง เอฟ สิบห้า เจ ของญี่ปุ่นค่ะ
คำว่าล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงคือ ในทางทหารนี่มันรุนแรงขนาดไหนครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าการบินตรวจการปกติเนี่ยมันเหมือนเราถือไฟฉายส่องไปมาในห้องมืดๆ เพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แต่การล็อกเรดาร์เนี่ยมันคือการที่เราหยุดส่องไฟฉาย แล้วจ่อไฟมาที่หน้าเราตรงๆเลย แล้วเราก็ได้ยินเสียงคลิกของการปลด safety ปืน
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ คือระดับของภัยคุกคามที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ มันคือการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่า ฉันเห็นเป้าแล้ว คำนวณวิถีกระสุนแล้ว พร้อมยิงทันทีที่กดปุ่ม
โห ชัดเจนเลยครับ ฟังแล้วรู้สึกถึงความกดดันในห้องนักบินเลย ในข้อมูลที่เรามีถึงกับบอกว่า แค่เสี้ยววินาทีที่ตัดสินใจผิดพลาด โลกอาจได้เห็นการสู้รบจริง คือมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือมันไม่น่าจะใช่ความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ แต่น่าจะเป็นการกระทำที่จงใจ เพื่อส่งสารบางอย่างทางการเมือง แล้วก็เพื่อทดสอบขีดจำกัดของอีกฝ่าย
แล้วทำไมต้องเป็นพื้นที่ตรงนั้นด้วยครับ
เพราะว่าตำแหน่งที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ใกล้กับโอกินาวาค่ะ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มันทับซ้อนกันของสามขั้วอำนาจเลย จีนก็มองว่าเป็นเขตผลประโยชน์ของตัวเอง ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นน่านฟ้าหลัก ส่วนสหรัฐก็มองว่าเป็นแนวป้องกันด่านแรกของเขา
อ๋อ เท่ากับว่าการกระทำครั้งนี้ มันเหมือนเป็นการท้าทายทั้งญี่ปุ่นและอเมริกาไปพร้อมๆกันเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอโดนจ่อปืนใส่หน้าแบบนี้ ญี่ปุ่นเขาทำยังไงครับ นิ่งเฉย หรือว่าตอบโต้ทันที
โอ้โห ญี่ปุ่นนี่ตอบโต้แบบเต็มรูปแบบแล้วก็เร็วมากค่ะ ในแง่การทหารคือส่งเครื่อง เอฟ สิบห้า ขึ้นไปสมทบทันทีเลย แล้วก็เปิดระบบเตือนภัยระดับสูงสุด ส่วนทางการทูตนี่ก็แรงไม่แพ้กันเลย
ยังไงครับ
โตเกียวเรียกทูตจีนเข้าพบด่วนเลยค่ะ พร้อมกับส่งสารถึงปักกิ่งแบบตรงๆเลยว่า นี่คือการยั่วยุที่ยอมรับไม่ได้
ซึ่งไอเกมวัดใจบนท้องฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวโดดๆใช่ไหมครับ เหมือนเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง
ใช่เลยค่ะ เพราะในเวลาไล่เลี่ยกันที่ผิวน้ำก็มีเรื่องเหมือนกัน กองทัพเรือจีนก็เคลื่อนกองเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี นำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิง เข้ามาในพื้นที่เดียวกันนี้เลยค่ะ
คือมากันเป็นกองเรือเลย ไม่ได้มาลำเดียว แล้วปฏิบัติการของเขามันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ลักษณะปฏิบัติการนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเครื่องบิน เจ สิบห้า บนเรือเหลียวหนิงเนี่ยทำการบินขึ้นลงจากดาดฟ้าเรืออย่างต่อเนื่องตลอดเวลา
เหมือนการซ้อมรบ
มันยิ่งกว่าการซ้อมปกติค่ะ มันคือการจำลองสถานการณ์รบจริงแบบเต็มรูปแบบเลย เป็นการแสดงแสนยานุภาพแบบต้องพูดอะไร แต่ส่งข้อความชัดมากว่า ถ้าต้องรบเราก็พร้อมแล้วตรงนี้เดี๋ยวนี้
มันเหมือนเป็นการซ้อมรบใหญ่ที่จงใจให้คนอื่นเห็นเลยนะครับ ดูแล้วมันต้องมีเป้าหมายที่ลึกกว่านั้นแน่ๆ ในข้อมูลที่เรามีเขาชี้ว่าจีนกำลังทดสอบอะไรบางอย่างอยู่
ใช่ค่ะ นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการทดสอบครั้งใหญ่ สาม อย่างพร้อมกันเลย อย่างแรกเลยคือ ทดสอบความเร็วในการตอบโต้
อือฮึ
จีนอยากรู้ว่าญี่ปุ่นกับสหรัฐเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีในการส่งเครื่องบิน แล้วก็เรือรบเข้ามาสกัดกั้น
เหมือนหยั่งเชิงดูว่าอีกฝ่ายจะขยับตัวได้เร็วแค่ไหน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้มีค่ามหาศาลในทางยุทธศาสตร์ อย่างที่สองคือ ทดสอบประสิทธิภาพของกองเรือตัวเอง เป็นการเช็คระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็ดูว่าฝูงบิน เจ สิบห้า สามารถบินคุ้มกันกองเรือได้ไกลแค่ไหน และอย่างที่ สาม ซึ่งสำคัญมากในเกมการเมืองระหว่างประเทศ คือทดสอบปฏิกิริยาทางการทูต จีนอยากจะดูว่าเมื่อโดนกดดันหนักๆแบบนี้ ญี่ปุ่นจะยอมถอยหรือไม่
ซึ่งคำตอบที่จีนได้ในครั้งนี้ก็คือ ญี่ปุ่นไม่ถอย
ไม่ถอยเลยค่ะ แถมอเมริกาก็ไม่ถอยด้วย
สถานการณ์มันเลยยิ่งร้อนระอุขึ้นไปอีก
ไม่ถอยเลยสักนิดเดียวค่ะ ญี่ปุ่นส่งเรือพิฆาตที่ติดตั้งระบบเอจิสเข้ามาประกบทันทีสองล
ระบบเอจิสนี่คือ
ำ มันคือสุดยอดระบบป้องกันภัยทางอากาศค่ะ เหมือนเป็นโดมอัจฉริยะที่สามารถติดตามแล้วก็ยิงสกัดเป้าหมายได้เป็นร้อยเป้าพร้อมกัน ส่วนสหรัฐก็ส่งเรือแบบเดียวกันมาสมทบอีกสามลำ
แล้วบนฝาล่ะครับ
บนฟ้าก็มีทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอ แล้วก็ เอฟ สิบห้า เจ ของทั้งสองชาติบินขึ้นสกัดกั้นเป็นชั้นๆ กลายเป็นว่าในพื้นที่ทะเลเล็กๆ แห่งนั้น อัดแน่นไปด้วยอาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกเลยค่ะ
และจุดที่น่ากลัวที่สุดที่ข้อมิงโรชี้ให้เห็นคือ เครื่องบินของแต่ละฝ่ายบินเข้าใกล้กันมาก ในระยะแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งในทางการทหารนี่ถือว่าอันตรายสุดๆ เลยใช่ไหมครับ
อันตรายอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ในความเร็วระดับเครื่องบินขับไล่เนี่ย ระยะห่างแค่นั้นมันแทบจะไม่มีช่องว่างสำหรับความผิดพลาดเลย แค่กระแสลมเปลี่ยนกระทันหัน หรือนักบินคนใดคนหนึ่งตัดสินใจผิดพลาดแค่เสี้ยววินาที
ก็อาจจะเกิดการชนกันกลางอากาศได้
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นชนวนสงครามได้เลย
พอสถานการณ์ในภาคสนามมันตึงเครียดขนาดนี้ การปะทะคารมทางการทูตก็คงจะดุเดือดไม่แพ้กัน
แน่นอนค่ะ มันคือสงครามวาทะที่ตามมาทันทีเลย ฝั่งญี่ปุ่นนี่ใช้คำพูดที่หนักที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ ประณามการกระทำของจีนว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติ คือพูดตรงๆเลยไม่ได้อ้อมค้อมอะไร
แล้วจีนว่ายังไงครับ ยอมรับไหม
ไม่เลยค่ะ จีนสวนกลับทันทีเหมือนกัน โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนออกมาบอกว่า ญี่ปุ่นต่างหากที่เป็นภัยคุกคาม
อ้าว
ค่ะ หาว่าญี่ปุ่นส่งเครื่องบินเข้ามารบกวนการฝึกซ้อมของกองทัพเรือจีน เป็นการโยนความผิดกลับไปให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในสถานการณ์แบบนี้ ที่แหล่งข้อมูลทั้งหมดชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ คือการที่ทั้งสองฝ่ายแทบไม่มีช่องทางการสื่อสารในระดับกองทัพที่ไว้ใจได้เลย
หมายถึงไม่มีสายด่วนเหมือนที่อเมริกากับรัสเซียเคยมีในยุคสงครามเย็นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอไม่มีช่องทางคุยกันโดยตรงแบบนี้ เวลาเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นมา โอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วมันลุกลามบานปลายจนคุมไม่อยู่มันสูงมาก
เรื่องมันเลยไม่ได้จำกัดอยู่แค่จีนกับญี่ปุ่นอีกต่อไปแล้ว แต่พันธมิตรในภูมิภาคก็เริ่มขยับตัวกันหมด
ใช่ค่ะสหรัฐออกแถลงการณ์ทันทีว่าจะยืนเคียงข้างญี่ปุ่น แล้วก็เคลื่อนกองเรือโจมตีที่ เจ็ด เข้ามาใกล้พื้นที่มากขึ้น เป็นการส่งสัญญาณเตือนไปที่จีน
แล้วประเทศอื่นๆล่ะครับ
ออสเตรเลียกับเกาหลีใต้ก็ออกมาแสดงความกังวลอย่างชัดเจนว่าการกระทำของจีนกำลังสั่นคลอนเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค
ข้อมูลที่เรามีใช้คำว่านี่อาจเป็นการก่อตัวของพันธมิตรแปซิฟิกรุ่นใหม่เลยด้วยซ้ำ
แม้จะยังไม่เป็นทางการนะคะ
แต่ก็มีแกนหลักคือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และก็ฟิลิปปินส์ที่เริ่มจับกลุ่มกันเพื่อคานอำนาจจีนโดยเฉพาะ
พอเป็นแบบนี้เรื่องมันก็ขยายวงไปไกลเลยค่ะ จากความขัดแย้งเรื่องเขตแดน กลายเป็นการจัดระเบียบความมั่นคงครั้งใหญ่ของทั้งภูมิภาคไปแล้ว
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงเยอะมากจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแต่มันประดังเข้ามาพร้อมกันหมดเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่ปัจจัยเดียวที่ทำให้สถานการณ์นี้อันตราย แต่มันคือการรวมกันของหลาย ๆ อย่างจนกลายเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ perfect storm ที่พร้อมจะระเบิดได้ตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยสรุปปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้สถานการณ์ตอนนี้เปราะบางที่สุดในรอบทศวรรษไว้ ห้า ข้อหลัก ๆ เลยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยคือระยะประชิด อย่างที่เราคุยกันไป เครื่องบินและเรือรบเข้ามาไกลกันเกินมาตรฐานความปลอดภัย ข้อที่ สอง คือเรดาร์ที่กำกวม คือมีการใช้สัญญาณเรดาร์ที่คล้ายกับการล็อกเป้าจริงทำให้นักบินต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าจะตอบโต้หรือไม่
ซึ่งเป็นความกดดันมหาศาล
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่ทำให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก
อย่างเช่น สงครามไซเบอร์หรอครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือข้อที่ สาม สงครามไซเบอร์ มีรายงานว่าเกิดการรบกวนสัญญาณเรดาร์ สัญญาณดาวเทียม หรือแม้แต่ระบบสื่อสารของนักบิน ซึ่งมันทำให้การตัดสินใจยิ่งยากและเสี่ยงขึ้นไปอีก
เหมือนโดนปิดตาตอนขับรถเร็วๆอ่ะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อ สี่ คือความหนาแน่นของกองเรือ ในพื้นที่เล็กๆ มีเรือรบจากหลายชาติอยู่รวมกันเต็มไปหมด เพิ่มความเสี่ยงของการเผชิญหน้าโดยไม่ตั้งใจ และข้อสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดคือ การขาดช่องทางการสื่อสารด่วน
ก็คือไม่มีโทรศัพท์สายตรงที่จะโทรไปบอกว่า เอ้ย เมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ พอไม่มีตรงนี้ความเสี่ยงมันเลยสูงมาก
พอเอา ห้า ปัจจัยนี้มารวมกันแล้ว เห็นภาพเลยครับว่ามันเป็นส่วนผสมที่อันตรายมากจริง ๆ ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้ที่เกือบจะบานปลายไหมครับ
มีค่ะ และเป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลย คือเหตุการณ์ปี สองพันหนึ่ง ที่เครื่องบินสอดแนม อี พี สาม ของสหรัฐ ชนกับเครื่องบินขับไล่ เจ แปด ของจีนกลางอากาศ
อ๋อจำได้ครับ
เหตุการณ์นั้นก็เกือบจะจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่มาแล้ว ประวัติศาสตร์เตือนเราเสมอค่ะว่า สงครามยุคใหม่มักจะไม่ได้เริ่มจากการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ แต่อาจจะเริ่มจากอุบัติเหตุหรือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่อีกฝ่ายตีความว่าเป็นการโจมตี
และผลกระทบในภาพใหญ่ของเรื่องทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับ มันเปลี่ยนภูมิทัศน์ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจไปขนาดไหน
ในเชิงยุทธศาสตร์นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยนะคะ จากเดิมที่ญี่ปุ่นมีนโยบายตั้งรับเป็นหลัก ตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนไปสู่การเตรียมความพร้อมที่จะตอบโต้ได้ทันที
มันไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธเพิ่ม
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดด้านความมั่นคงของทั้งประเทศเลย
แล้วในทางเศรษฐกิจล่ะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริง ๆ มันจะกระทบกับเราๆท่านๆไหม
โอ้โห กระทบเต็มๆ และมหาศาลเลยค่ะ เพราะพื้นที่ทะเลจีนตะวันออกคือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าโลก เป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง ถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นมาจริง ๆ เรือสินค้าต้องเปลี่ยนเส้นทาง ค่าเบี้ยประกันภัยการเดินเรือจะพุ่งสูงขึ้นทันที
ตลาดพลังงานก็จะปั่นป่วน
แน่นอนค่ะ เพราะก๊าซ แอล เอ็น จี ส่วนใหญ่ที่ไปเลี้ยงญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ก็ต้องผ่านเส้นทางนี้ มันเป็นวิกฤตที่สามารถส่งแรงกระเพื่อมไปถึงเศรษฐกิจของทุกประเทศบนโลกได้เลย
ฟังดูแล้วสถานการณ์ในทะเลจีนตะวันออกตอนนี้ มันได้เปลี่ยนจากความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ กลายเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่เกี่ยวพันกับความมั่นคงของทั้งเอเชียแปซิฟิกไปแล้วจริง ๆ ทุกฝ่ายอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุด และเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างอุบัติเหตุกับสงครามมันก็ดูจะเปราะบางลงทุกที
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของจีนกับญี่ปุ่นอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องโครงสร้างความมั่นคงของทั้งภูมิภาคที่กำลังถูกเขย่าอย่างรุนแรง ระบบเดิมที่เคยค้ำจุนสันติภาพในเอเชียมานานหลายสิบปีกำลังถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
แล้วเราควรจะมองไปข้างหน้าอย่างไรต่อจากนี้ดีครับ
นี่คือจุดที่น่าขบคิดที่สุดค่ะ คำถามสำคัญที่แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อ อาจจะไม่ใช่ว่าระบบความมั่นคงแบบเก่าจะพังทลายลงเมื่อไหร่ แต่คือระบบใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่นั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ระบบใหม่ที่ว่านี้จะถูกสร้างขึ้นผ่านการเจรจาต่อรองบนโต๊ะประชุม หรือมันจะถูกหลอมขึ้นมาจากเปลวไฟของความขัดแย้ง
เป็นคำถามใหญ่ที่น่าคิดตามมากครับ
ใช่ค่ะ นี่คือคำถามใหญ่ที่ผู้นำทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกในครั้งนี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ